บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ช่วงฤดู แล้ง
เก้าเด้อเก้าเด้อจะมาถ่ายรูปถ่ายห้อยได้ดีนะ
ยิ้ม
เก้าอยู่หัน
ยิ้มแล้วนะยิ้มแล้วนะ
ถ่ายเอากัน
โอ้เนี่ย สวดสวดสวด ทางเมื่อไหเมื่อนา ประมาณนี้แหละ โอ้แถวนั้น น้ำท่วมเบิดแถวนั้น ดำแล้วและน้ำท่วมพี่น้อง พี่หน้าเพิ่นนัก โอ้น้ำไฟตัวเขียวๆแถวนั้น บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ภายหลังฝนตกและน้ำหมอก ก็จะกลุ่ม แนมบ่เห็นภูก็ได้ น้ำหมอกมันปกคลุม ปีนเอาเกิบขอคืนให้เด้อ โอ้ยไกลเติบ เพื่อสิย่างขึ้นฮอดพูนพูนหมอง ไก่มองขาวๆขึ้นไปอีก แนมที่สุดแสงตาเลยนะจังหอดหน้าข่อย กะเรือลายอยู่ปีนี้ กะเรือลายเติบ กะเรือ หอยเสรีนี่ พี่เลือกสิได้กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้หอยสิกินเบิด ปีนี้หอยกินเบิดโลด ความหลาย แถวนี้จับแน่แหละ ฮะ
เอามาอันหน้าอันนี้ก็ได้จูมัน
อู้จักบ่อันนั้นจักบ่เนี่ยอีกบ่เนี่ยก็อยู่บ้านแล้วนะว่าเจ้าชิมือ
อี อยากจังบ่เนี่ยก็ขี่รถ
ขี่รถกับไผ อ่าดำดำดำ ดำแบบอันนั้นเด้อดำแบบหับเมาบ่แม่นดำแบบ เป็นวัดดำแบบเป็นวัดบ่แม่นเด้ จะมาดำผู้เดียว
ผู้ที่เอาแล้วบ่มีไฟมาสวย ผู้ที่เอานี่แหละ
เจ้าก็กินผู้เดียวติ
บ่นั่นก็อยู่เฮือนบ่